ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ นำโดย 1. นายสมนึก พันแก่น ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลไพรบึง 2. นางสาวถนอมจิต ย่องเส้ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสวายสนวน และ 3. นางถนอมพร ขันนอก ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านติ้ว ข้าพเจ้า นางรัชดา ปิยสอน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลไพรบึง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ภาระงาน จะมีภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด 1.1 ชั่วโมงสอนตามตารางสอน รวมจำนวน 18 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอนทุกกลุ่มสาระวิชา 2. งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ การสร้างและการพัฒนาหลักสูตร มีการจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ โดยมีการพัฒนารายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ได้ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร โดยมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง และสร้างแรงบันดาลใจ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง และสร้างแรงบันดาลใจ การสร้างหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งการเรียนรู้ ได้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการเรียนรู้ของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสามารถสร้างนวัตกรรมได้ การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้โดยวิธีที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง และนำผลการวัดและประเมินผลการเรียนรู้มาใช้ในการแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศที่เหมาะสม สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล สามารถแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ สร้างแรงบันดาลใจส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และวางแผนพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ และความแตกต่างระหว่างบุคคล อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และสามารถแก้ไขปัญหาผู้เรียนได้ ส่วนที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา มีข้อมูลเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ แก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน โดยบันทึกข้อมูลลงในระบบ QInfo ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อการพัฒนาและแก้ไขปัญหาของผู้เรียน ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา มีการร่วมปฏิบัติงานวิชาการของกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาไพรบึงทั้ง 11 โรงเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ส่วนที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชา วิธีการสอน และนำผลการพัฒนาตนเองเพื่อพัฒนาวิชาชีพมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ นำความรู้มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน ส่วนที่ 4 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนางานแบบฝึกทักษะกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่อง การอ่านจับใจความสำคัญสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/3 โรงเรียนอนุบาลไพรบึง 1. สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เน้นให้ผู้เรียนมีการพัฒนาทางด้านภาษา การฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน ซึ่งผู้เรียนควรมีความรู้ความเข้าใจหลักเกณฑ์พื้นฐานในการเรียนภาษา จนสามารถใช้ภาษาในการติดต่อสื่อสารได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ตลอดจนมีนิสัยรักการอ่าน และเลือกใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง การอ่านหนังสือเป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนให้เกิดจนเป็นนิสัยได้ ซึ่งถ้าได้รับการฝึกฝนตั้งแต่อ่านออก อ่านได้ อ่านเร็ว เข้าใจความหมายในเนื้อหาที่อ่าน และสามารถสรุปประเด็นสำคัญของเนื้อหาที่อ่านได้ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. วิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและปัญหาการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/3 หาจุดเด่น จุดด้อย จุดที่ควรพัฒนาศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหา 2. จัดทำแบบฝึกทักษะกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่อง การอ่านจับใจความสำคัญสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/3 จำนวน 4 เล่ม พร้อมทั้งนำไปให้ผู้เชี่ยวชาญพิจารณาตามความเหมาะสม และนำไปทดลองหาประสิทธิภาพของชุดแบบฝึกทักษะจำนวน 3 ครั้ง กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยพบว่าเป็นแบบฝึกทักษะที่มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ 3. ดำเนินการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/3 โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้จำนวน 20 แผน และนำไปทดลองใช้แบบฝึกทักษะเรื่องการอ่านจับใจความที่สร้างขึ้นควบคู่กันไป 4. ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้การอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้แบบฝึกทักษะและแผนการจัดการเรียนรู้จนครบทั้ง 20 แผน 5. ติดตามความก้าวหน้าจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ ตามแผนการจัดการเรียนรู้จำนวน 20 แผนที่จัดทำขึ้น มีการสังเกตและบันทึกพฤติกรรมของนักเรียน บันทึกคะแนนระหว่างเรียน และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/3 แต่ละบุคคล 6. ดำเนินการวัดและประเมินผล และบันทึกการจัดการเรียนรู้จนครบ 20 แผน รายงานประสิทธิภาพของแบบฝึกทักษะ และข้อที่ควรปรับปรุงแก้ไข และรายงานประสิทธิผลของแผนการจัดการเรียนรู้ และความก้าวหน้าของผู้เรียนให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทราบ 3. ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังในเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/3 ร้อยละ 80 มีคะแนนความสามารถในการอ่านจับใจความสำคัญ และมีคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยที่สูงขึ้น และในเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/3 ร้อยละ 80 มีทักษะในการอ่านจับใจความสำคัญที่สูงขึ้น นักเรียนสามารถนำความรู้และทักษะที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ